ค่ะ มาพบกับ JK นะคะ วันนี้ JK พามาชมกับ นิสัน NV ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 26,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เล่มชุดโอนครบเลยนะคะ พร้อมขับค่ะ พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็นเชื้อเพลิง 2 ระบบนะคะ ได้ทั้งน้ำมันและ LPG ค่ะ แก๊ส LPG ลงเล่มไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลยนะคะ ประหยัดสุดๆค่ะทุกท่าน ขับขี่ดีวิ่งปกติวิ่งทางไกลได้นะคะ ทางด้านผู้ขายลอง test แล้วนะคะ ลอง test ไปแพร่เชียงใหม่นะคะ ตัวรถสีเดิมๆบางๆค่ะ ก็จะมีตำหนิมีริ้วรอยตามรูปเลยนะคะ ถ้าซีเรียสก็ไปเก็บสีกันหน่อยก็สวยงดงามแล้วนะคะคันนี้ เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาค่ะ ภาษีพรบขาด 1 ปี ด้านผู้ขายส่งต่อในราคาเพียง 26,000 บาท เล่มชุดโอนครบนะคะ พร้อมขับ สนใจติดต่อทักไปได้ค่ะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่ในเมืองจังหวัดแพร่นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการเดินทางไปดูรถนะคะ สายตรงไปตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ